สวัสดีครับ สวัสดี FC เบนซ์นาทีบาปทุกท่านนะครับ เมื่อคืนแตกกันแบบละเอียดเลยครับผม กับตัวเน้นและชุดโครงการบวกกันแบบยับยับเลยครับ หวานเจี๊ยบกันเลยครับผม ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผม ยังไม่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับ อย่ารอช้าอย่าลังเลใจเลยนะครับผมเข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครอบครัวเบนซ์นาทีบาปมีกิจกรรมแจกเสื้อกีฬามาแจกให้กับสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ ช่องทางการเข้าสู่ครอบครัวเบนซ์นาทีบาป หน้าช่องโปรไฟล์ TikTok นะครับ มีทางเข้าอยู่นะครับ ไปที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์ได้นะครับ หรือ add ไลน์มาได้ที่ @BZ911 นะครับ @BZ911 นะครับ วิเคราะห์นาทีต่อนาทีวันนี้ มองไปที่ศึกลาลิก้าสเปนได้เลยนะครับ ระหว่างเจ้าบ้านค้างคาวบาเลนเซียนะครับผมพบกับคาดิสนะครับ เจ้าบ้านบาเลนเซียผลงานโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่ายังดูเอาแน่เอานอนอะไรกับพวกเขาไม่ได้เลยครับผม ไอ7เกมหลังสุดนะครับ เป็นการชนะมา1เสมอ3และแพ้ไปถึง3เกมด้วยกันนะครับ ทีมเยือนอย่างคาดิสนะครับ ฟอร์มของพวกเขาก็ไม่ต่างอะไรกันกับเจ้าบ้านเลยนะครับผม ไม่ เอาแน่เอานอนอะไรกับพวกเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เกรดบอลคาดิสยังเป็นรองนะครับผมกับเบรดกำแพงบังคับให้เจ้าบ้านยิง1ประตูนะครับ คืนนี้เบนซ์นาทีบาป มองไปว่าเจ้าบ้านค้างคาวบาเลนเซียมาแน่นะครับ1ลูก1ลูกเนี่ยมาแน่นะครับผมรอลุ้นลูกที่2ได้เลยนะครับ1ตัว กับเบนซ์นาทีบาปเลือกเชียร์ไปในวันนี้นะครับ มองไปที่เจ้าบ้านได้เลยนะครับ รอลุ้นลูกที่2ได้เลยนะครับผมคืนนี้เบนซ์นาทีบาปนะครับ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเข้าสู่ ครอบครัวเบนซ์นาทีบาปนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับ ตอนนี้ครอบครัวเบนซ์นาทีบาปนะครับ มีแจกเสื้อฟุตบอล เสื้อกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับผมไปที่หน้าช่องโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะครับกับฝาก ติดตามเบนซ์นาทีบาปได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพจเบนซ์นาทีบาปนะครับ YouTube เบนซ์นาทีบาป TikTok เบนซ์นาทีบาปนะครับ ทุกช่องทางสามารถเข้ากลุ่ม VIP รวมเซียนได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือ add ไลน์มาได้ที่ @BZ911 นะครับ @BZ911 นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ